มื้อนี้อากาศครึ้มๆ พี่น้อง ครึ้ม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  อากาศครึ้มๆ ก็เลยจะพาเพื่อนมาดูต้นมะนาวของเราเป็นยังไง อากาศครึ้มครึ้ม อากาศครึ้มครึ้ม หนาวเถอะ โอ้ ลูกข่อยเป็นพญา พี่น้องก็หงายหัวสัก หงายสักหัวสักหัวขวม หัวสักหัวสักหัวขวม นี่สิเดี๋ยวเก็บไปห้องเก็บของเนาะ ถ้าฝนตกมาสิเปียก ที่นอนนี่ สิได้เก็บได้เมี้ยนก็ได้พี่น้อง บ่ได้ซับก็สิได้เก็บ ถ้าฝนตกเนาะ มันครึ้ม อากาศครึ้มครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือว่าครึ้มอิหยัง ฝนบ่ตกโดนแล้วพี่น้อง ภูเก็ต แต่เก่าฝนตกดี แต่ก่อนนี่ภูเก็ตฝนตกดีเนาะ แต่ปีนี้ฝนไม่ตก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ของเราชาวยูทูบ ชมเบิ่งต้นบักนาวหลังบ้าน มื้อก่อนที่ไปโรงพยาบาล ยอดเพิ่นพอปิๆ เปาะๆ อยู่พี่น้อง ว่านี่ขึ้น คือใบออกแล้ว เป็นตากินตำเมี่ยงดีดี ตำเมี่ยง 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 ตำหมา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณสองดวงตานะคะ พาชมบรรยากาศหลังบ้าน ฟังเสียงนกด้วย สวัสดีจ้า ส่งเลิฟให้เรากันเด้อสมบูรณ์ สวัสดีหนึ่งเลิฟ อ๋อ ก็มันฝนตกก็สิคักเนาะ ฝนตกก็สิคัก ฝนตกก็สิคัก คือสิชุ่มฉ่ำดี มันตกแฮงๆ อยู่ดอกเนาะ ตกลงมานี่ต้นไม้แฮง ต้นกล้วยเขาเจ้าเหี่ยวเบิด เป็นสวนที่เขาเจ้าปล่อยไว้เนาะ ยานางก็หลายหลายพี่น้อง ยานางอยู่ภูเก็ตบ่อึดเด้อ แต่ว่ามันบ่งามปานใด มันบ่พอน้ำ ยานาง ใบยานาง อยากแกง อยากยอง อยากแกงหน่อไม้เนาะ บ่อึด ใบยานาง ก็ยังไปเต้นวุบๆ อยู่เนาะ โทรศัพท์ก็คือไปเต้นวุบๆ เต้นไปไส ก็บ่ได้ไปต้อง คือเต้นวุบๆ วุบๆ นี่ทำไมเป็นอย่างนั้น คือเต้นวุบๆ วุบๆ ขอบคุณหกดวงตานะคะ เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ จ้า ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแม่นชัน พี่น้องพักอยู่หมด คนไกลคือเฮาบ่น้อ คือกี้ก็มีลูกมีหลานอยู่ไสก็ได้ อยู่ไหนก็อยู่ได้ พ่อบ้านก็อยู่กับหมา เพิ่นก็จ้างคนเสียหญ้า เพิ่นก็สิแล้วแล้วล่ะ มันไปฮอดซ้อมหม่องนี่ บ่ได้โทรถามข่าวลาว โทรมายายสมบูรณ์ก็บ่ได้รับ ชมวิว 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 ขอบคุณสองดวงตานะคะ เอา มาซื้อสายไฟบ่ มาสายน้ำบ่ มันนิดนึง จะหามุมก่อน ขยับมาตรงนี้นิดนึง จะได้เห็นต้นมะนาวด้วย มะนาว มะนาว ขอบคุณสามดวงตานะคะ มื้อนี้ถูออกแล้วก็สะอาดเนาะ นั่งพักเพิ่งบอกว่าได้ถู ก็จะหาทางถูกันนะ ถูพื้น ถูพื้นให้สะอาด ถูพื้นให้สะอาดเลย ดวงใจ สร้างสีสัน อะไร นอนอิ่มแล้วติ เออ รักยังไงบอก ขยะเราต้อง ก็ขยะที่อ้อมไปด้วย เป็นไร่หาหมู ขอบคุณ 11 ดวงตาจ้า ขอบคุณเพื่อนๆของเราชาวยูทูบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหกดวงตาจ้า เออ หม่องนี้ขัดแล้วสะอาดดีแล้วนะ สิมาขัดชั้นเทิงอีกอยู่ ขัดนี่ขัดนี่อยู่ดอก ขัดตรงนี้ขัดตรงนี้อยู่ดอก กะละมังก็กลับด้วย กะละมังกะละมัง หาเวียกเฮ็ดกันก่อน ว่างๆ ว่างๆ มันปลูก ก็มีเขากินเนาะ แบบนี้ เสียงสะอาดสะอาด สะอาดสะอาด เอานี่เอาไว้ ประโยชน์ อันนี้ตะกร้าได้ปลาแห้ง
บ่ ตะกร้าแห้งหมุนของ
ปัดนี่ก็ทำให้มันสะอาด มันสะอาดกัน เอาอันนี้เท่ากับ เอาใส่ อันนี้เดี๋ยวมันกินไม่ได้ อันก็ขาวไปแล้ว เอาโดน ขอบคุณสามดวงตาจ้า โอ้ ผู้บ่าวเข้ามาก็ลืมเบิ่ง ขอโทษหลายๆ เด้อ บ่าวยุทธ บ่าวยุทธชาแนล ดาริกาบ่ บ่าวยุทธชาแนล สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <laughs> กำลังหาหม่องทำความสะอาดอยู่ข้างหลัง เอา สิทำความสะอาดข้างหลัง ว่าสิถูพื้นก็ได้ถูหม่องคันไดแล้วนี่มันสะอาดแล้ว ก็เลยอยากให้มันสะอาดคือกัน ขอบคุณนะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเด้อ บ่าวยุทธ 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 โอ้ บ่าวยุทธนี่ บ่แม่นบ่าวยุทธสาลิกา ข้อยก็ลืม ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ่าวยุทธเอ้ย โอ้ เพิ่นได้กินก้อย เพิ่นได้กินก้อย โอ้ย ก้อย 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 เป็นตาแซ่บเนาะ ก้อยกับข้าวเจ้า สักเจ้า น่าอร่อยจังเลย ก็ไปคอมเมนต์ให้เจ้ากัน จ้า สวัสดีจ้า สาวน้อยติ สาวน้อย สาวน้อย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า หาหม่องอันไลฟ์สดมาได้หลังบ้าน บ่ได้เปิดหูเปิดตาเนาะ <laughs> มาเห็นพื้นอัน ที่มาหาหม่องถู อยู่ว่างๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ไปชมบ่าวยุทธค่ะ ไม่ยังงวกหน้างวกหลัง <laughs> บ้านข่อยมาลักไลฟ์สด ขอบคุณนะคะ แล้วก็ไปชมอีกก็ได้บัดนี้ สาวน้อยก็ได้บัดนี้ เพชรบ้านแพง เพชรบ้านแพง เอาคือเข้าไปบ่ได้ คือเข้าไปบ่ได้ของเขา เอาใหม่ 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 เอา ที่จบวิดีโอ วิดีโอนี้ใช้ไม่ได้ เอา ว่าจั่งซั้น เอาใหม่ เอาใหม่ วิดีโอนี้ใช้ไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ เข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่ก่อนนะ ไปหาซุ้มดวงตา บ่เห็นแล้วพี่น้อง บ่เห็นดวงตาแล้ว เพิ่นอยู่อยู่บ่ อยู่บ่อยู่ สาวน้อย สาวน้อย เออ ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ย ทำช่องอยู่ตอนนี้ สาวน้อยเพชรบ้าน แพง ก็ได้อันลูกเรือหาบ่ แม่ของแท้หรือของปลอมนี่ ก็ไปเล่นอยู่หลังบ้าน ปืน ไปหาเล่นจักรยาน วาดรูป วาดรูป ขอบคุณนะคะ ได้อีกพี่น้อง ได้อีก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวผมไปหาทีละคนก่อน ขอบคุณสองดวงตา เนี่ยเขาก็เห็นดวงตาพี่น้อง ข้าวหอมติ ข้าวหอม ข้าวหอม สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดี ขอบใจหลายๆ เด้อ ข้าวหอม ยายบ่ได้ไปเลาะหาไผเลย ขอบคุณมากๆ พี่น้อง เดี๋ยวหนึ่งดวงตาแล้วก็สิลงเลยได้อบัด ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ลงแล้ว ลงแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ลงแล้ว ลงแล้ว มันโดนแล้วพี่น้อง โดนแล้ว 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 โดนแล้ว